นั่งขัดสมาธิไม่ได้ แล้วก็ขามันสูงแบบนี้ควรจะรีบแก้นะครับ ไม่งั้นอ่ะ เราจะเสี่ยงนั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งแล้วมันชูขึ้นสูงแบบนี้เสี่ยงเป็นหลายโรคเลยนะครับ ที่มันเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าพอกล้ามเนื้อขารอบๆเนี่ยมันตึงเกินไปใช่ไหมครับ เลือดมันก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่พอเนาะอย่างเช่น เราจะเสี่ยงสะโพกเสื่อมมากขึ้น เสี่ยงปวดหลัง เสี่ยงปวดขาทั้งปวงเลยครับคราวนี้ถ้าเราแก้ตรงขาด้านในเนี่ยกับขาด้านหลังให้มันหายตึงได้นะครับ เราก็จะเริ่มกลับมานั่งแบบนี้ได้ ไม่งั้นนะมันก็จะสูงแบบนี้ แต่ถ้าสูงแบบนี้แล้วเป็นสะโพกเสื่อมนะอันนั้นแก้ไม่ได้นะต้องไปผ่านะครับ เรามาดูวิธีแก้กันดีกว่าครับอันแรกสุดนะครับ ยืดขาด้านหลังก่อนดีกว่า เหยียดขาไปด้านหน้าอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาข้อเท้ามาเหนือข้อเข่าเนี่ย แล้วก็กระดกเท้านิดนึง แล้วก็โน้มไปด้านหน้า เนี่ยครับในลักษณะนี้นะ1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยสัก5วิ5ครั้งทั้ง2ด้านนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ขาด้านหลังละ ต่อไปขาด้านในนะครับ เอาเท้ามาประกบกัน จริงๆแล้วกางเกงผมมันแน่นไปนิดนึงนะ ถ้าใส่ทั่วไปอ่ะมันจะประกบได้ แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้าครับ มันก็ตึงขาด้านในครับ อย่างเช่น ก้ม 1 2 3 4 5 หรือบางคนไม่ชอบก็ ยืดอย่างนี้ก็ได้สัก 10-20 ครั้งนะครับ มันก็จะช่วยยืดขาด้านในนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ กล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยก็อย่าให้มันตึงเกินไปก็เอาท่าง่ายๆนี่แหละ นอนหงาย นอนไขว่ห้างแล้วก็ดึงเข้ามา มันก็จะได้สะโพกตรงนี้ครับ นี่ โอเคครับ ใครที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้ แล้วก็ขามันสูงแบบนี้ควรจะรีบแก้นะครับ ไม่งั้นอ่ะ เราจะเสี่ยงเป็นหลายโรคเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพกตาย สะโพกเสื่อม ปวดหลัง หรือไม่ก็อะไรอีกหลายโรคนะครับ โอเค ลองยืดกันดูนะ วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ